สวัสดีครับ พี่น้องเราอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นหุ่นSHF Figuarts กันอีกหนึ่งกล่องนะครับ จาก series Kamen Rider Amazon นะครับ ตัวนี้จะเป็น Kamen Rider Amazon Neo นะครับ จะเป็นตัวเอกในภาคที่2เนาะ คือมันจะเป็นตัวเอกอยู่ จริงๆ <laughs> มันก็เป็นทั้งซีซั่นแหละ แต่ว่า ผมแอบรู้สึกว่าพอตอน เดินเรื่องไปสักพักหนึ่งแล้วไอตัว Amazon Alpha กับ Amazon Omega โผล่ออกมาเนี่ย บทน้องเขา จะดู drop ๆไปหน่อยอะไรเงี้ยเลยแบบมันก็น่าสงสารนิดนึงนะ <laughs> คือแบบจริงๆตัว เนื้อเรื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยตัว character อะไรเงี้ย มันจะมีดราม่าค่อนข้างเยอะอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็ พี่น้องลองไปหาดูกันแล้วกันนะ ผมไม่ spoil ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็จะดูนี่แต่ว่าบอกคร่าวๆว่าไอ้ตัวนี้จริงๆมันเป็นลูกชายของ ตัวทาคายามะจินนะครับที่มันเป็น Amazon อัลฟานะครับตัวสีแดงอ่ะแล้วก็มันก็จะมีดราม่ากันพ่อลูกเนี่ยแหละนะครับก็ลองไปหาดูกันแล้วกัน เจ้าตัวนี้จะเป็นกล่องที่2แล้วก็เป็นกล่องสุดท้ายที่ผมมีนะ <laughs> ของณปัจจุบันนี้ของเจ้าตัวซีรีส์ Kamen Rider Amazon ตัวนี้นะครับของในไลน์ SHF นะครับตัวนี้ที่ผมบอกว่า ไอตัวโชโดที่ผมเคยซื้ออ่ะมันออกมาแค่ตัวอัลฟากับตัวโอเมก้าแต่ตัว Neo เนี่ยมันไม่ยอมออกนะมันยังเงียบๆอยู่เลยผมว่ามันคงไม่ออกแล้วมั้งอะไรเงี้ยก็เลย ทำให้ สุดท้ายเลยแบบ ตัดใจต้องมาเก็บ SHF แทนอะไรเงี้ยเพราะว่าตัว Neo เนี่ยผมค่อนข้างชอบดีไซน์มัน ในหลายๆจุดเลยคือ มันจะเป็นลักษณะของความเป็น Amazon ผสมกับใส่ชุดเกราะด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็สีสันน่ะคู่สีที่เขาดีไซน์มาเนี่ยผมว่ามันสวยมากเลยนะมันจะเป็นสีออก น้ำเงินอมม่วงๆแล้วก็จะมีลายตามตัวจะเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้ซึ่งผมว่ามันเท่ดีนะครับแล้วก็หน้าตรงหน้าตาอะไรเงี้ยมันจะเนี่ยอย่างดูจากภาพตรงนี้ก็ได้ มันจะเหมือนเป็นแบบ Amazon ใส่เกราะใส่หมวกใส่อะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็แปลกดีนะมันดูฉีกหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยชอบเป็นพิเศษนะครับก็ประมาณนี้อันนี้มาดู detail ของกล่องกันนิดนึงนะครับตัวกล่องก็จะเหมือนคราวที่แล้วเลยตัว โอเมก้า <laughs> ชื่อมันยากมากนะพวกไรเดอร์เนี่ยทำรีวิวไรเดอร์ที่ผมไปบอกว่าปวดหัวมากเลยเพราะว่ามันแบบชื่อมันจะวุ่นวายเนี่ย Amazon Neo Amazon Alpha Amazon Omega อะไรเงี้ยแล้วแบบบางที เวลาพูดลิ้นมันจะพันกัน <laughs> ถ้าพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยพี่น้องไว้ก่อนด้วยนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคก็ลักษณะกล่องจะเหมือนกับเจ้าตัวโอเมก้าคราวที่แล้วเลยนะครับก็คือจะมีภาพโชว์ character อยู่ตรงนี้แต่ว่าตัว character ตัวนี้ก็จะเป็นจากของเล่นนั่นแหละดูท่าทางนะ ไม่น่าจะเป็นจากตัวสูท actor หรอกแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโชว์ใสๆให้เห็นเจ้าตัว action figure นะครับแล้วก็มีเข็มฉีดยาแล้วก็ตรงนี้แวบๆตรงนี้จะมีเหมือนอาวุธ นิดหนึ่งโผล่ขึ้นมา แล้วก็ข้างหน้าก็จะเหมือนกันเลยนะเท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้คือแบบ มี สัญลักษณ์ของซีรีส์นี้นะครับ Amazon นะครับแล้วก็ จะมี Tamashi Nation มีสัญลักษณ์ bandai ตัวนี้ก็ออกมาหลายปีแล้วเหมือนกันมัน ยังเป็นสีแดงเลยเนี่ยรู้สึกจากตรงนี้มั้ง Bandai 2017 Made in China คือตัวนี้มันก็ออกมานานแล้วผมเพิ่งได้มาพอดีได้มาในราคาถูกมากนะครับก็คืออยู่ประมาณ900มั้งรู้สึกถ้าจะไม่ผิดนะ ประมาณ900 950อะไรประมาณนี้ซึ่งมันไม่ถึงพันก็โอเคเพราะปกติตัวนี้เขาจะขายเป็นพันกว่าแหละพัน เห็นถูกสุดคือตอนนู้นก่อนผมได้มาจะประมาณ 1,200 1,300นะครับแล้วก็ประมาณพันกลางๆมันจะออกมาเป็นเหมือน2เวอร์ชันมันจะมีแบบตัวนี้ที่เป็นเวอร์ชันธรรมดากับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่จะมีรูป เหมือนเปลวไฟ อะไรเงี้ยล้อมตัวด้วยหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ <laughs> จะของออกสีน้ำตาลส้มๆตัวนั้นจะแพงกว่า นะครับอันนี้จะเป็นด้านข้าง ก็ ลักษณะ artwork ทำมาคล้ายกันเลยก็คือจะเป็นมีชื่อ SHF Figuarts SHFiguarts นะครับแล้วก็มี Kamen Rider Amazon Neo ด้านหลังก็จะเป็นaction figure ในท่าทางต่างๆแล้วก็มีอาวุธเท่าที่ดูตอนนี้คืออาวุธมัน มีน้อยกว่าของตัวโอเมก้าเยอะเลยนะรู้สึกเหมือนจะให้มาแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวหรือไงเนี่ย <laughs> นะครับเดี๋ยวต้องลองไปแกะกล่องดูนี่สติกเกอร์เงินคราวที่แล้ว เหมือนคราวที่แล้วเลยแต่อันนี้เขียนเป็น Bandai Thailand นะไม่ใช่ bandai คราวที่แล้วตอน โอเมก้าจะเป็น bandai ฮ่องกงแต่ของ Neo จะเป็น Bandai Thailand นะครับนี่ประมาณนี้ ด้านข้างคือประมาณนี้เห็นไหมดีไซน์มัน ผมว่ามันดูลงตัวดีดูเท่ๆดีอะไรเงี้ยอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ <laughs> ผมว่าชอบตัวนี้มากเลยเสียดายบทมันไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ย นะครับก็เลยแบบเสียดายนิดนึงอันนี้ข้างล่างโอเคครับอันนี้จะเป็น detail กล่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปแกะกล่องเนาะแล้วก็มาดู detail ข้างในกันต่ออีกนิดนึงนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีของให้มาแค่นี้นะครับก็คือจะมีส่วนของความ ส่วนของ Action Figure กับ พวก Accessory นะครับ มาในถาดพลาสติก แล้วก็จะมีคู่มือเหมือนเดิมเหมือนไอตัวโอเมก้าคราวที่แล้ว นะครับก็จะมีประมาณนี้อันนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือของอ่ะให้มาน้อยกว่าโอเมก้าเยอะมากเลยนะครับอย่างมือเนี่ยก็ให้มาแค่6ชิ้นก็คือ3คู่เอง นะครับแล้วก็จะมีไอตัวที่มันเป็นเข็มฉีดยา ที่เอาไว้สำหรับแปลงร่างในเรื่องนะครับมาอันนึงแล้วก็จะมีแขน ที่เป็น ติดอาวุธมาให้แล้วเลยนะอันเนี้ยอีกชิ้นหนึ่งก็คือเราสามารถถอดแขนแล้วก็เปลี่ยนอันนี้ผมยังไม่เคยลองเปลี่ยนเลยไม่รู้มันจะเป็นยังไง <laughs> คือไอแกนของ SHF เนี่ย ตั้งแต่ตอนเล่นไอตัวโอเมก้าแล้วผมแอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างบอบบางมากเลยอย่างตรงไอตรงเปลี่ยนพวกข้อมือเนี่ยคือแบบ บอกตรงว่ามัน <laughs> มันหวาดเสียวจากไม่รู้ว่าคนอื่นเขาหักกันหรือเปล่านะแต่ผมยังแบบเล่นแล้วผมแบบรู้สึกว่ามันดูบอบบางคืออย่างเราเล่น Transformer กันอยู่อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างแข็งแรงอะแต่ว่าของเล่น bandai ประเภทนี้มันจะ ทำระบบการเปลี่ยนข้อมืออะไรเงี้ยมาในลักษณะที่มันค่อนข้างบอบบางนิดนึงเวลาเราเล่นอะต้องแบบระวังระวังระวังเลยอะไรเงี้ยและเนี่ยตัวนี้เปลี่ยนทั้งแขนเลยตัวนี้ผมยังไม่รู้ว่าระบบการเปลี่ยนเนี่ยมันจะดีกว่าหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูมันเป็นแกนเดี่ยวเลยอาจจะ แข็งแรงกว่าตรงข้อมือมั้ง <laughs> นะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับประมาณนี้ก็ อันนี้คือของที่ให้มาในกล่องนะครับเดี๋ยวไปดู ตอนแกะ Action Figure ออกมา กันต่อเลยนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปแกะเอาตัว Action Figure ออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนอยู่ในถาดกันก่อนนิดนึงเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เลยของให้มาเนี่ยน้อยกว่าตัวโอเมก้าเยอะมากเลยนะครับก็คือจะมีแค่นี้ถาดเนี่ยก็ให้มาแค่ถาดเดียวเลยนะ ตอนโอเมก้าเนี่ยเขาจะมีเป็นไอ้ถาดใส่ชุดมือกับหอกมาให้อีกถาดหนึ่งข้างหลังตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยของ Neo จะให้มาแค่นี้เลย ตัว Action Figure เนี่ยหลักๆก็มาในรูปแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีตรงนี้จะมีมุมตรงมุมซ้ายบน จะเป็นเข็มฉีดยาที่เป็นกิมมิคในการแปลงร่างในเรื่องนะครับแล้วก็จะมี ชุดอาวุธที่มันเป็นเหมือนดาบ ติดแขนมาอย่างนี้1ชิ้นแล้วก็ให้มือเพิ่มมาอีก2คู่อันนี้มือให้มาน้อยกว่าโอเมก้าด้วยโอเมก้านี่ให้มาตั้ง5คู่ใช่ไหมอันนี้รวมกันแล้วก็จะเป็น1 2มีแค่3คู่เองนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยกันต่อเลยนะครับ อ่ะก่อนจะไปดูตัว Action Figure กันนะครับเรามาดูของที่เขาให้มา คู่กันในกล่องก่อนนิดนึงนะครับก็จะมีหลักๆจะเป็นไอชิ้นนี้ ชิ้นนี้จะเป็นเหมือน อาวุธที่ติดแขนนะครับของเจ้าตัว Amazon Neo นะครับจะเป็นเหมือนปืน แล้วก็เป็นดาบด้วยมั้งเนี่ย feel นี้ แต่ว่าเขาจะให้มาติดกับ ตัวแขน ทั้งท่อนมาเลยนะครับจะเป็นแบบ เวลาเล่นเราต้องใช้วิธีการถอดเปลี่ยนแขนเอาประมาณนี้ อันนี้ผมตั้งแต่ได้มาผมยังไม่เคยลอง <laughs> เปลี่ยนเลยไม่รู้มันจะเปลี่ยนยากหรือเปล่านะครับตัวอาวุธทำสวยดีนะดาบเป็นสีดำด้วยดาบมันแบบ detail ดีแล้วก็เป็นสีดำแล้วก็มีสีเหล็กอะไรเงี้ยดูค่อนข้างสวยงามอยู่ นะครับอันนี้จะเป็นชิ้นหนึ่งแล้วก็ อันนี้จะเป็นเข็มฉีดยา ในเรื่องตัว Neo มันจะใช้เข็มฉีดยาเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวเข็มขัดนะครับตัว driver ของมันอะไรเงี้ยแล้วก็แปลงร่าง ประมาณนี้ ดู detail จะไม่มีอะไรมากนะดู มีแค่สีเงินสีดำจะไม่มีจริงๆรู้สึกในเรื่องมันจะมีเหมือนเป็นหลอดน้ำยาสีเขียวๆด้วยหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด นะจะอยู่ข้างในเข็มอะไรเงี้ยแต่นี่เขาไม่ได้ทำมาก็จะมีแค่นี้เอง แล้วก็ นอกนั้นก็เป็นมือนะครับมือจะให้มา เพิ่มอีก2คู่ จะเป็นมือเหมือนมือ กลางกรงเล็บกับมือไอ้ คล้ายๆกึ่งๆจะชี้นิ้วหน่อยอะไรเงี้ยเนี่ยทรงเท่ๆมือแบบแนวฮีโร่อ่ะ อธิบายไม่ถูกไม่รู้เรียกว่าอะไร นะอันนี้จะเป็นมือแบบกลางเหมือนกลางกรงเล็บมานะครับก็จะเล็กนิดนึง ของที่ให้มามีแค่นี้เองนะครับไม่ได้มีอะไรเยอะน้อยกว่าตัวโอเมก้าแบบเยอะมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูตัว action figure กันต่อเลยจ้า อ่ะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของเจ้าตัว Action Figure ของเจ้า Amazon Neo ตัวนี้กันนิดนึงนะครับตัว detail ของเจ้าตัวนี้นะครับ โคตรดี <laughs> ดีไซน์มันผมก็ชอบมากกว่าตัวโอเมก้าเยอะเลยอ่ะมันดู สวยคือสีเนี่ย เป็นจุดหนึ่งเลยนะสีของทั้งตัวเนี่ย มันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมแบบชอบตัวนี้มากๆจริงๆตัวนี้ผมหามาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่ราคามันไม่ลงตัวอะไรเงี้ยแหละแล้วก็ ติดภาระกิจ <laughs> เก็บ Transformer เป็นหลักใช่ไหมก็เลย ยังไม่เคยได้มันมาสักทีอะไรเงี้ยแต่ถามว่าชอบไหมเนี่ยคือชอบมาก ในบรรดาดีไซน์ อามาซอนในซีรีส์นะทุกตัวเลยอะไรเงี้ยที่ออกมาใน เรื่องอ่ะ ผมจะชอบตัวอัลฟาที่สุดแล้วก็ชอบตัวนี้เป็นอันดับ2ไอตัว โอเมก้าที่เป็นพระเอกเนี่ยผมไม่ชอบเลย <laughs> ไม่ว่าถึงแม้ภาคซีซั่น2มันจะออกร่างใหม่มาแล้วก็ตามนะจะเป็นเกราะประมาณคล้ายๆนีโอเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะมี detail ที่มันดูดุดันดิบกว่านี้อะไรเงี้ยก็ไม่ชอบอยู่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกันผมว่าดีไซน์ตัวนั้นมันดูแปลกๆอะไรเงี้ยนี่เป็นความชอบส่วนตัวแหละมั้งนะครับก็แต่ว่าตัวนี้มันดูมีความแบบหนึ่งเลยนะอย่างสีไอ้น้ำเงินอมม่วงๆ metallic เนี่ย ตัดกับแดงเนี่ยผมว่ามันเป็นคู่สีที่โคตรแบบ ดูดีมากอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ดีไซน์มันอ่ะมันเหมือนตัวของตัว Neo อ่ะ มันดูเหมือนจะแอบเรียบแต่ว่าจริงๆอ่ะ detail มันมีความแบบเนี่ยแฝงความเป็นทั้งชีวะด้วยชีวะนี่คือความเป็นไอตัว Amazon เดิมที่มันเป็นสีออกเนี่ยน้ำเงิน metallic ม่วงๆ metallic อะไรตรงนี้ใช่ไหม แต่ก็จะมีความเป็นเกราะ เสริมเข้าไปอะไรประมาณเนี้ย มันดูเหมือนแบบเป็นคาเมนไรเดอร์ที่ มีการใส่เกราะเพิ่มเข้าไปจากตัวอีกหนึ่งชั้นอะไรเงี้ยมันเลยดูโอเคเนี่ยอย่างตรงหน้าเนี่ย แบบ ผมว่าเท่เลยอ่ะมันแบบจริงๆหน้ามันก็ทรงเดิมใช่ไหมหน้ามันก็จะเหมือน feel ประมาณAmazon Alpha ที่เป็นพ่อมันนะ <laughs> ประมาณนั้นก็คือเหมือนเป็น Amazon รูปแบบเดิมไม่ใช่เหมือนตัว โอเมก้าที่มัน ปากจะเรียบๆแต่นี้จะมีปากอยู่มีเขี้ยวมีอะไรเห็นชัดแต่ว่า ใส่เกราะ เพิ่มเข้ามาเป็นหมวกเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็มีความโชว์เห็นไหมทุกอย่าง ความเป็น Amazon เดิมอะ original อะ ยังอยู่ครบเลย ซึ่งแบบมันดูดีอะไรเงี้ยแต่ว่าของเนี้ยอย่างแล้วมีการทำ driver ใหม่ด้วยนะเห็นไหม driver ของ Neo มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งลักษณะของตัวเข็มขัดของโอเมก้ากับของอัลฟามันจะเป็นทรงแบบเหมือน Amazon เวอร์ชันเก่าแต่อันนี้จะมีความไฮเทคเพิ่มขึ้นมาเหมือนดีไซน์เพิ่มมาแล้วใช้สีแดง candy ทำอย่างเจ๋งเลยอุปกรณ์แปลงร่างจะเป็นเข็มฉีดยาที่เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยคือตัวที่มันติดกับ action figure มามันจะเป็น เหมือน fix มาเลยนะครับแบบถอดเข้าถอดออกไม่ได้ตัวนี้นะครับแล้วเนี่ยแล้วก็อย่าง body สีเสืออะไรเงี้ยตรงนี้จะเป็นเหมือนออกเหล็ก เหล็กๆหน่อยเป็นดำ metallic อะไรประมาณเนี้ยแล้วตรงนี้จะเป็นสีดำด้านคือแบบโอ้โหโดยรวมเนี่ยแบบตัวนี้ผม โคตร love <laughs> ว่าสวยมากเลยแล้วนี่ได้มาราคาถูกด้วยประมาณ900เองนะครับเนี่ยด้านหลังก็ มัน detail มันดูแบบดีกว่าไอตัวโอเมก้าไอโอเมก้ามันจะดูเรียบๆดำๆรายละเอียดไม่ค่อยอะไรแต่ว่าไอตัวนี้มันจะมีแบบ เนี่ย มันรายละเอียดมันจัดเต็มกว่าเนี่ยต่างก้นเนี่ยก็จะมีลายอย่างของตัวโอเมก้ามันจะเรียบๆใช่ไหมเนี่ยอันนี้จะดูมี texture อ่ะมันดูโอเคคุ้มราคาคือเกินคุ้มราคาดีกว่า <laughs> นะครับเนี่ยอย่างไอ้ครีบหลังเนี่ย มันก็มีการดัดแปลงใหม่นะดีไซน์ใหม่อย่างของตัวธรรมดามันเป็นครีบ คมมันจะย้อนลงมันจะลงเงี้ยแต่นี่มันจะย้อนขึ้นอย่างนี้แบบมันดู เจ๋งดีนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก็น้ำหนักเบาเหมือนกันนะ <laughs> ดูแบบ ไม่ได้หนักอะไรมากอะไรเงี้ยดูแล้วแบบมันก็คล้ายๆกันอะไรเงี้ยนะครับทีนี้มาดูจุดขยับกันต่อเลยดีกว่าเนาะ เริ่มจากส่วนหัวก่อน ส่วนหัว สามารถหมุนได้นะครับรู้สึกตรงนี้ปกมันจะ ทำมาน้อยกว่าตัว โอเมก้ามันเลยทำให้แบบเหมือนขยับดูคล่องกว่าเนี่ยเหมือนหมุนได้รอบแบบง่ายๆเลยแต่อย่าหมุนรอบเลย แล้วก็เป็นจุดขยับสองจุดด้วยไอ้ตรงใต้คอ หัวกับคอเนี่ยมีจุดหนึ่งแล้วก็ตรงคอกับลำตัวเนี่ยอีกจุดหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นจุดขยับ2จังหวะมันจะมีปัญหาตรงที่เวลาเราบิดเกินอ่ะไอ้ท่อนตรงนี้มันจะ อยู่ไม่ค่อยตรงมันต้องอาจจะต้องเขาเรียกอะไร ขยับกลับมาดีๆหน่อยซึ่งตรงนี้ผมจริงๆผมแอบสงสัยนะว่า <laughs> เขาจะทำ2ข้อทำไม <laughs> จริงๆมันไม่ต้องก็ได้เวลาเอี้ยวคอมันก็เอี้ยวอย่างเงี้ยคนเรามันไม่ได้แบบถึงขนาดแบบไอ้นี่เยอะแยะใช่ไหมล่ะแล้วก็เพิ่มจุดขยับแบบตรงนี้มามันก็ไม่ทำให้หัวมันหมุนได้มากขึ้นหรอกเพราะว่าท่อนบนมันก็หมุนได้รอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันอาจจะต้องการดูโชว์เหนือแล้วบ้างหรือไม่ก็คือเป็นง่ายในการแยกชิ้นในการทำสีอะไรเงี้ยอาจจะเป็น feel นั้นนะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจตรงช่วงแขนนะครับจุดขยับน่าจะเหมือนโอเมก้านะผมว่าเนี่ยมันเหมือนดึงได้หน่อยหนึ่ง ทำให้ช่วงนี้มันยืดขึ้น ตัว Neo เนี่ยข้อดีของมันก็คือตรงหัวไหล่อ่ะมันในคลิปของตัวโอเมก้าผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าตัวโอเมก้าตรงหัวไหล่ตรงเนี้ยของผมมันจะไม่ดีผมติดกาวไปแล้วแต่ว่าของ Neo ไม่เป็นไรเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขยับได้แล้วก็ กางแขนทำให้กางแขนได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ ท่อนบนตรงนี้ก็บิดได้โอ้ยอันนี้เหนียว คือไม่ได้เล่นเท่าไหร่นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงข้อศอกก็เหมือนกันมี2จังหวะก็พับขึ้นแต่ก็เหมือนกันแหละ <laughs> คือมันมี2จังหวะแต่ว่าพอมาติดไอ้ตรงช่วงตรงนี้มันก็ขยับได้ไม่เยอะมากมันก็ได้ประมาณแค่นี้แหละ นะครับซึ่งก็พอแล้วนะในการ action อะไรเงี้ย ข้อมือก็หมุนได้นะครับเป็น เขาเรียกอะไรเป็น จอย แต่ว่า สามารถถอดเปลี่ยนได้มันก็เลยเป็นเหมือนมีบอลจอยตรงนี้ด้วยนิดนึงแล้วก็แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีจุดบานพับด้วย แต่ว่าเนี่ยไอของเล่นประเภทแบบนี้มันจะ หามันจะมองไม่ค่อยเห็นนะไอตรงจุดพับเนี่ย งอประมาณนี้แต่ก็จะได้ไม่เยอะนะเพราะว่ามันก็จะติดไอดีไซน์ตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้ช่วงลำตัวก็ มี2จังหวะเหมือนกันก็คือตรงท่อนนี้คือโมมันน่าจะโมเดียวกันอะแต่ว่าเนี่ย ของผมมันจะแน่นๆหน่อยได้ยินเสียงเอียดเอียดไหมนี่ ประมาณนี้แล้วก็ไม่รู้จะเอาวัสลีนหยอดเข้าไปยังไง <laughs> คือจะกระชากก็หวาดเสียวเหมือนกันเนี่ยประมาณนี้เวลาเล่นก็ใช้ระวังเอาแล้วกัน แล้วก็ท่อนเอวก็ขยับยกขึ้นได้ประมาณ นี่ ก้มได้ประมาณนี้ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นิด ไม่นิดได้เยอะเลยนะครับประมาณนี้ เข็มขัดเขาไม่ได้ทำฟิกมามันเลยทำให้แบบไม่ได้ล็อกกับไอชิ้น ตรงสะโพกอะไรเท่าไหร่นะครับทีนี้ก็มาดูตรงช่วงต้นขา ถ้าต้นขาก็เหมือนตัวโอเมก้านะคือมันจะดึงตรงนี้ลงมาได้เนี่ย แต่ถ้ายังไม่ดึงก็จะขยับได้ประมาณนี้ ถ้าดึงลงมามันก็จะเตะได้เยอะขึ้น ข้างหลังก็ติดก้นเหมือนเดิม ท่อน ต้นขาด้านบนตรงนี้ก็สามารถหมุนได้บิดหมุนได้อย่างนี้ หัวเข่า ก็เป็น2จังหวะเหมือนกันพับงอได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าอันนี้ก็ติด ดีเทลของ ครีบตรงขาอยู่เหมือนกันนะครับ สองจุด นี่จริงๆพับได้ประมาณแค่นี้เลยถ้าเราเบี่ยง ขาหลบ แล้วก็ข้อเท้าอ๋อก่อนไปข้อเท้ามีตรงนี้อีกตรงนี้สามารถหมุนได้ด้วย นะครับแล้วก็ตรงข้อเท้าก็สามารถขยับขึ้นขยับลงอย่างนี้ได้ เอียงซ้ายเอียงขวาประมาณนี้ แล้วก็หมุน ได้ ตอนโอเมก้าผมลืมบอกไปว่าตัวปลายเท้าของ SHF เนี่ยมันก็สามารถแบบขยับอย่างนี้ได้ด้วยนะนี่ขึ้นมาแบบนี้ นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นจุดขยับทั้งหมดแล้วแล้วก็ตัว detail นะครับเดี๋ยว ไปลองใส่เขาเรียกอะไร อาวุธนะครับกับของที่มันให้มาอะไรเงี้ยลองทดลองเทสเปลี่ยนแขนดู มันข้างไหนไม่รู้ <laughs> นะครับแล้วก็ลองมาดู สรุปตอนสุดท้ายกันอีกสักนิดนึงนะครับโอเคครับไปชมกันต่อได้เลยจ้า อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนอาวุธชิ้นนี้กันดูนะครับใส่เข้าไปในแขนในคู่มือเขาให้เราดึงไอ้ท่อนนี้ออกทั้งท่อนเลยนะครับเดี๋ยว มาลองดู <laughs> ภาวนาอย่าให้หักโชว์คาคลิปแล้วกันนะเดี๋ยวนะ วิธีการจับอ่ะ ให้เราจับ ตรงข้อต่อตรงนี้นะคือเนี่ยเห็นไหมมันจะมีข้อต่อตรงนี้แล้ว ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นจุดบานพับใช่ไหมเราอย่าไปดึงเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดึงเลยเนี่ยผมว่ามันมีสิทธิ์จะหักสูงเลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแค่เหมือน จุดขยับที่เป็นแกนแล้วก็เป็นพลาสติกเฉยๆอย่างเงี้ยให้เรา ลองใช้นิ้วอะเนี่ยข้างเนี้ยบีบตรงนี้ดู แล้วก็ตรงเนี้ยเราดึงเฉพาะท่อนนี้ไปเพราะว่าชิ้นนี้กับชิ้นที่เราบีบไว้ตรงเนี้ย มันน่าจะลิงก์กัน การจับแบบเนี้ยมันทำให้เหมือนเรา ช่วยทำให้ไอ้ตรงข้อต่อมันไม่ต้องไปรับแรงอ่ะไอ้ตรงจุดขยับตรงเนี้ยไม่ต้องไปรับแรงมันเลยอาจจะ ช่วยให้ไม่หักได้นะเดี๋ยวลองดู <laughs> ทำได้จริงป่ะ นี่ โชคดีตัวนี้ขยับไม่ได้ยากมากนะครับถ้าตัวนี้ของพี่น้องท่านไหน ซื้อไปแล้วมันแน่นนะลองฝืนเราใช้ไดร์เป่าผมอะเป่าดูแล้วก็ลองค่อยๆดึงแล้วพอดึงออกอะให้เอาวัสลีนเคลือบไว้เลยก็ได้ตรงนี้ มันจะได้ลื่นหน่อยเวลาเราดึงมันจะได้ ง่ายแต่ว่าตัวนี้ของผมมันไม่ได้ดึงออกยากนะมันก็เลยไม่เป็นไรไม่ต้องเคลือบก็ได้ แล้วทีนี้ก็เอาไอ้มือข้างนี้มาลองใส่ดู ตอนถอดถอดง่ายตอนใส่ใส่ง่ายป่ะเนี่ย ก็พอได้มั้งเนี่ยประมาณนี้ นะครับมันเหมือนจะไม่ดังกึกนะแต่ว่า ก็อยู่แล้วด้วย ประมาณนี้ก็พอ <laughs> ของเล่น ราคาแพงแถมบอบบาง มันก็จะหวาดเสียวในการทำรีวิวนิดนึงนี่ประมาณนี้นะครับก็จะเปลี่ยนแขนออกมาได้ประมาณนี้ ของผมเอาแค่นี้ก็พอ <laughs> ไม่อยากดันเข้าไปสุดๆกลัวแบบเดี๋ยวดึงออกมายากนะครับประมาณนี้ ช่วงท้ายนะครับเรามาสรุปความรู้สึกในการเล่นเจ้าของเล่น SHF Amazon Neo ตัวนี้กันสักนิดนึงนะครับตัวนี้ผม ก็ให้คะแนนถ้าเต็ม10ผมให้ล้านเหมือนกัน <laughs> ก็ด้วยความที่ชอบดีไซน์มันนะแล้วก็จุดขยับอะไรเงี้ยก็มันก็ดีงามตามสไตล์ SHF นะครับแต่ว่าแล้วเนี่ยตัวนี้ผมโชคดีผมได้มาราคาถูกใช่ไหมมันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าของเล่นชิ้นนี้มันโคตรคุ้มเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่ามันแบบ ปกติมันต้องพันกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมได้มาแค่ประมาณ900คือไม่ถึงพันอ่ะมันก็โอเคแหละแล้วก็ถึงแม้ว่าของแถมจะน้อยแต่ว่าแลกกันกับเรื่อง detail ตามตัวการทำสีแล้วก็จุดขยับอะไรเงี้ย ผมว่ามันค่อนข้างโอเคอยู่นะ ถ้าถามว่าเทียบกับตัวโอเมก้าผมชอบตัวนี้กว่า ตัวนี้มันดูแบบเหมือนของที่ให้มาอะไรเงี้ยมันจะดู ไม่เยอะก็จริง แต่ว่ามันก็สามารถแบบ เอาไปเล่นนู่นนี่นั่นได้แบบเหมือนในตามในเรื่องในระดับหนึ่งในอย่างไอตัวอาวุธที่เป็นมือที่เป็นดาบติดมือมาเนี่ยผมว่ามันก็ออกแบบมาได้เท่ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างเข็มขัดเอ้ยตรงที่ติดตรงแขนตรงนี้เอ้ยก็มีการดีไซน์ขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดู ทำให้สวยสวยมากขึ้นอ่ะตัวนี้มันคุ้มค่าในการซื้อซื้อมาไม่เสียดายเงิน แล้วก็แต่จะมีจุดเสียนิดนึงตรงไอตัว accessory ที่มันเป็นเข็มฉีดยา เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ ที่เขาให้มาด้วยเนี่ย ตัวนี้มันดันแบบเขาไม่ได้ให้มือที่สามารถที่จะ ถือไอ้เข็มฉีดยาตัวนี้ได้อะไรเงี้ยหรือว่าไอ้ที่ให้มาแล้วผม <laughs> จับแล้วมันไม่อยู่ก็ไม่รู้นะเนี่ยแต่ตัวเนี้ยมันทำให้แบบจับไม่ได้ ก็เลยเสียดายไปนิดนึงตรงนั้นนะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรเลยไม่มีติอะไรเลยแบบค่อนข้างโอเคอยู่ชอบชอบอยู่ชอบอยู่ ก็เดี๋ยวไลน์ SHF เนี่ยถ้าพี่น้องชอบกันอะไรเงี้ยก็ทิ้งคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อผม เจออาจจะเอามารีวิวให้ชม เป็นการสลับสลับบ้าง ไม่ได้มีแต่หุ่นยนต์อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับ เพราะจริงๆ ช่องนี้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำให้มันมีของเล่นหลากหลายแหละ เพราะว่ามันเป็นช่องของเล่นนะมันไม่ใช่ช่อง คือมันไม่ใช่ช่อง Transformer <laughs> เอาจริงๆ เพราะว่าเท่าที่เห็นดู สังเกตดูก็จะเห็นนะ มันจะมีทำส่งทำสีทำอะไรอย่างงี้ด้วย ตอนนี้ กันดั้มใกล้เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะทำกลับมาทำสีโซโดบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ SHF เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งที่ต้องจัดลองจัดมาบ้างเนี่ยก็ดีตรงที่ว่า จะได้เอามาเป็นเหมือนศึกษาวิธีการทำสีของเจ้าตัวคาเมนไรเดอร์อะไรพวกนี้บ้างในของทาง bandai ว่าทำสีอะไร สีที่ใช้เป็นสีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนจะได้เอาไปประยุกต์ใช้กับงานโซโดบ้างอะไรครับเพราะฉะนั้นถ้าได้มาราคาไม่ค่อยแพงมากอะไรเงี้ยผมก็กะว่าเดี๋ยวอาจจะทยอยทยอยเก็บ ตอนนี้ก็เล็งๆอยู่อีก เฉพาะไรเดอร์ตัวที่ชอบที่ชอบชอบนะมีอีกไม่กี่ตัวก็มีซูเปอร์วันเนี่ยก็อินตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ อาจจะ เก็บด้วยนะครับ แล้วก็มี ZO ZO นี่ก็ชอบ ZO นี่ผมซื้อเป็น โชโดไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวตัว SHF เนี่ยอาจจะเก็บด้วยนะครับ เพราะว่า ZO นี่ดีไซน์ผมโดนใจมากชอบมากนะครับ แล้วมันก็จะดูแบบดีไซน์ดูดิบๆหน่อย เท่ดีเท่ดีนะครับ แต่ว่าตัวอื่นก็ยังไม่ค่อยโดนอะไรเท่าไหร่นะ ก็อาจจะแบบไม่ได้เก็บนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับ ยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นหุ่นตัวไหนกันอีกนะครับ ยังไงฝากพี่น้องมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงนะครับ โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้ก่อนครับ บ๊ายบายจ้า